สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแต้วเช่นเคยนะคะ คุณครูสิริกัญญากระจ่างจิตค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลสองห้อง บี พี ค่ะ วันนี้คุณครูแต้วจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วย จังหวัดของฉันนะคะ คำขวัญประจำจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในหน่วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนเลยค่ะเด็กๆ อ่า พร้อมหรือยังคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หูตาจมูก จับให้ถูก จับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหูหูตาจมูก สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ อ่าเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำขวัญประจำจังหวัดสุรินทร์กันเลยค่ะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ นะคะ เขาบอกว่าสุรินทร์นี้มีช้างตัวใหญ่นะคะ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม อ่า ในคำขวัญจังหวัดสุรินทร์ เด็กๆทราบไหมคะว่า เขาบอกว่าจังหวัดสุรินทร์มีอะไรบ้างเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ จังหวัดสุรินทร์มีช้างตัวใหญ่ นะคะ นอกจากช้างแล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆคะ มีผ้าไหม มีปราสาท มีข้าวหอมมะลิ มีอะไรอีกคะ มีประคำ มีผักกาดหวาน โอเคค่ะเด็กๆเยี่ยมมาก แสดงว่าเด็กๆเรียนรู้เรื่องความขวัญจังหวัดสุรินทร์ได้อย่างเข้าใจนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูแต้วมีคลิปวิดีโอเรื่องคำขวัญประจำจังหวัดสุรินทร์เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ